ไแต่พวกเขาโชคดีเห <si ี่ยับเลยเพราะว่ารุ่นนี้หายดนหางเดิ้องจบเท่านั้นหไกลอื่นจะพอมีให้ตอขันตอไม่ซองสองที่หนึ่งแมนเจ้าต้องเงียตามวงกลมสองแมนจะต้องคบหาคนเลี้ยจังมวขอนแก่นท่จะคอยเขาจะคอยเปิดมากนั่นรับให้อันนี้พวกเขาในคดีตอกหาหรอเป่าเออนคดีจชคดีเขอวพวกแกจะไดคือเขาจ่ายตามตามตามเสื้อเรแล้วพวกเขานี่เขาไปง่ย กายตามเสืยอที sí, ama, ่เขาไปจะมาเนี่ยเกิดแบบว่าแค้นพวงบรสัทบรซััทปิดตลาดในมีพบตำแหน่งดีๆพี่ซปเปอร์บีพีโอ้อง c ีโออะไกัซีอันนี้คือพังงานของพีลิงสมหาเขาใช้ใจกันตั้งเวลาลงพื้นที่เขาจ่ายตามพับาทนาที๓๐ถึง6๐ของคะเนนเวลาลงลงนี่ยจ่ายเลยเไำเส้นตรงนี้มงนีจายเลยยแต่จริงไปก็ไม่ใช่ไปจ่ายเไม่ใช่เราจ่ายไน แจเบื่อนักเขาใจเบื่อนักเขาลงเราตัวนี้นี่มีแต่ว่าไม่เสียตามนี้เขาลงตามนี้ไม่เสียตามนี้จบเลยตามนี้เลยมีแฟนไซต์เกิดึงพูดให้ทำนะตามเสียนอนนี้คือบอกที่ถาร่วก้อนพ่อเขาใจแล้วมแได้่าเสียแล้วก็มีแค่แด้ตามนี้แหละตามเงินใช้มันแบบนี้เขาจะเปลี่ยนไปนาะวันนี้เมื่อก่อนเขาทำเงินซูปซุปซีโอซีอไม่ได้ยับมีเดื่องทางนี้ ทุกท่านเลยชื่อเป็นห้องต่างต่างใจเนาะบตอนไปเขาต้องหาคนหาคนมาเป็นห้อต่างใหญ่แล้วเข้ามาเป็น CEO เอ็ดีบอกแล้วพอได้เชื่อมันจะเป็นห้อหรือเปล่าแล้วมาเชื่อให้หาคนมาก่อนเพราะว่าเข้าไหซิสหลักติดแต่ว่าแคามีหาคนสุดมาตั้งใจญ่จะได้เป็นพ่อทุกเขาอยากเป็นซูเอตเข้ามาคุยกันือและอัพมาเป็นทีมของเทรนเนอร์ีและแต่ว่าตอนนี้ขอเป็นส่วนของเทรนเซอร์ไก่อนที่จออกเสียงลังเกล็ดพืชจานเด่นเพราะเขาซอกเนาะจะใส่เข้ามาสังเกีตัวเมอตัมื่เขาซอก เขาสอบมึงมันเป็นจิ้นนี่ปะมันออกเสือเป็น้นีปะเขาสอบมึงเบิงเเออว่าเอนเป็นเองเ็ไไปไปไปีเพ่ที่เด็กเานนเสือคอยบารี้ไฮโซันเขาสั่งได้ให้เขาสิบอกหามหาคนก่อนซอย่ายขนาดทปั่นแทสดีหน่อยเนาะอนาโอเควันนี้นีั่งไม่ดีสิเป็นมดเป็นป่าสิสันเลยเป็นมดเลยเขามีหาคนเป็นจากทันฮ้อนนาเบอร์โฮงและโจมยถว่าโบมาจกดี บอกมาดีกว่าตำแหน่งมันขึ้นแหลวตัวนี้เนื้อใจไม่เห็ตเเข็มมันที่มีเข็มจับชื่อชูจนกไเอยจนกล้าไปดเพราะาให้เราข้าเขา้มที่กล้าเขาใส่เงืนสีระสีข้ามขาวไปอยากเอาเงินสีกระสีเท่ากับ่าเอากาเดี๋ยวหอดปันนั้นเพราะว่าบกเอากามาหอดปันเปแห่งเลยเป็นแอคชั่นแต่มาหอดีเออปมะเด็นมอดีไค มู่าเ็พินีจเด็ดที่ปุ่นหาคนคนเต็มชีวิตาคนเป็นพินี่เด็ดเบิดเป็นพ่นเด็ดเบาแล้วนึ่กับพ่อหนาต้อวิชาการมันต้องเบาเมาเป็นเบาตัมันยาบกเหี้ยจะต้ง่ายเมือนราขึ้นคอยเป็นแล้วคอยสิเบายึกบเป็นอยากใส่จะเบาตัวจะเป็นตัวเป็นทุกมือบ่ที่ดีกว่าตัวเป็นจะพูนเด็มีคนที่เป็นเพราก็อยเม่พูดจะชุบเราผ่า โมเมนต์พวกเขาไม่ยอมออกแหวนบัพใส่ทันอยู่ดจะเปบอกเพราะเขาไม่ยอมเป็นทีมบริษาทบริษัทผมเป็นเป็นเจ้าของหอบริษัทบริษัเลยเป็นทีถาซอยเจ้าหน้าอยู่ดีถาซอยเจ้าถาซอยเจ้าซอยเจ้าใครจะบอกยังไม่ใช่ว่าเป็นยังเอาอะไรมาเป็นเป็นซีโอหู้แบบเจ้าของโมเมนต์เป็นกองผีมูมากใครจะนอนเฮ้ยเมืองค่ะเออเท่านั้นเองเขาจะมีกตอนนี้ฮงเบื้องขณะเขาแบบมีแต่คนเก่งเขาถาซอยห้างเป็นตลอดชีวิตอยู่เรว โมเมเขาที่ทีมเตอร์ไซอันนี้คือระบบกเ่กเขาเป็นเกณฑมาบโมคือก่อนมับอกว่าก่อนคือมันไม่จำเป็นกลุ่มเพลยนกอมันอันนี้บอโมเปย์เจ้าหนี่แม่นฐานรองหักกลุ่มเท่าเด็กขึ้นมากในบางเวลาจะเป็นโซ่จับเกงเข้าไปท่านเกงเป็นแบบเราแล้วไป็นโซ่แบบนั้นชูซื้อแล้วท่านี้เขาเห็นเองแต่กับเฝ่าไม้อันเดียวกันไงโมเปย์บอกว่าโมเมเขาเคยขึ้นมาเดียวอ้าวอาจารย์ทุกคนถีบมอกมาโนแมเมเขาขาซอยเจ้าว่าเจ้าขาอันไหนฝ่ายท่านเกงเรื่องนี้บัดเมย์เป็นเกงเรื่องอื่นเขากับก่อนไอเดียเป็นขา เขาเอาขนาดมาเติมโตหนาซื่อเดอะสแต็โอเคปโอเคอะมันง่ายในขนาดในพิซ์เนี่ยเลยเมเป็นเมเป็นยังขอทำจาของเม่เป็นเลบวานคือเอาเอาเบาหวานเบาหวาไม่เอาบาหวานมาบอกเดยวไปกินด้ยดีพกเรื่องอะไรยดีเรนนี้นี่น้องเมด่อๆนุมเมยมย์เปแสตแือเล่า โอเคคล้วนเชื่อเนื่เนาะไร้าดยเาอย่างที่่าขาขายออยางพซี่เดียวนะแบบเมื่อคืนเนี่ยนะแบบมันขายอาจารย์พซี่เดียวด้วยอันคือเนี่ยอะไรคุยเดยจะมาเกียจะมาเกียรอะไรอะไรเนี่ยแต่แน่แน่เลยอยู่ในหีบอันนี้็เริมตอนอาจารย์พิซเดียวขายนะเขาขายแบบขายจบบพิซซีเดียว

แล้วพี่น้องเขาเอานงก็ขายเราไงเป็นยากต้องขายอะไรเราบ้างถ้าทำอะไรที่ต้องอื่นที่อะไรแล้วจะพี่ดอกไหมเราไปขายยาให้พี่น้องเราาะของซื้อเราทีด้วยแล้วแล้วละเล่ามันเราสะขายเครื่องโดขายเครื่องนะวอกาม้อยากทำกันได้ไหมของซื่อซื่ออาจารย์ไม่ซื้อเดียวนะ ซื้อก็แ่งซื้อเราซื้อกเรางอรอมถอะัรโอ้เราซื้อไรห่อดยราายออมันคือว่าพี่น้องช่วตัวเราขายพี่น้องนัเุกิบนี้ก็เหรเ่าเราถ่ายเครื่อนเราบปในซื้อซื้อเครื่องาซื้อจัาซื่ออาจารย์ื้อโตเราซื้อจาแบบอ๋อซือารไป้ไปน้าเราไปขายเคื่อนะครับ อธิบายซูพิโน่มาฟาซูพิโนเราถับบได้ซื้อสินค้านะหมายซื้อจากพี่เสียซื้อซอยกันแมันมันเหอาคซื้อแค่ซยกันซืเ่าซื้อแค่ซอยัน้อเป่าการเ่ซื้อเทากับบโลกเเี่อเลเออนนีเป็นถ้ากักเขาเ่มาให้เน่อโกระทำแน่ๆอติน่ซื้อพนนี้เออบ่รลุในเขาหรือเปล่าเ่้เาอยากจ่ลใเเ่จ่ม่ เซ็ตข้ดสิทธิ์ตัวอาจารย์เป็นสียงเหรอเขี่ยเหรอเขี่ยเหอเขี่หรอามีทางหมดเด้างเขี่ยหมดิมต่อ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 ตอต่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 ่อต่่อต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 ่่อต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 ่ออต่อต่อ่อตอต่อต่อ่อตอต่ ที่เขากำลังเป็นซี o โอคุ้อมหรืเพ็่นใน,นีออกเสือกันเนี่ยสวอันนี้เนาเขอเป็นซีอโอปึง้งเขาได้รับหใหม่สายหนึ่งขวานหนึ่งอ,อสายนึ่งานชายป็เพืนไ,ไปหรารเลขาใช้เรื่อีกหารอว่ะพี่สิโบช้เขาจายตามซีอทางห้องนันห้องมันห้องนันนะห้องแค่ไหนคาร์พาช์อย่างเดียวแต่ข้ห้องส่งขนไปในะหาหลายปัเ ถาโซ่ขนหนอกแค่ไหนหาหอยเองคือพวแม่องโซ่ขนหนอกเนพันหนึ่งเป็นถ่าซ่ขนหนออาจาอาจารย์อครับอาจารย์ระซุ่มขาสร้างจังกระซุ่มเมื่อวนนี้ว่าจังเมย์เข้าหลาอาจารพิสิโนบอกเพ็รโฉงใส่ไม่มีขนาดหคนบอกจับประซุ่มพุดเป็นหอมบอกฟังเด้อตัวดีรื่องดนี่ของสู้ซุ่มเนอบัวท้าเขาที่นี่เงื่อนาประซุ่มอยู่ห้องมีให้แต่คือเมยเขาหลาเอาคนมาปุ๊บระซุ่มแต่ว่ามีการสื่อสินค้าอาจารย์ว่าถาเขานั้เองถาใส่หน เขาเช่เปรย้อเขาเพื่อมีหารอี่เลยเป็นพันเมันสามามขวาอิกงขาซื้ออีกึงใช้ปตึ๊บเปร่้อยก็ะไรเงินาซีโออีกหารมันมีเงินคาซีโออีกให้ถ่าจับครูใส่หนึ่งวันึงปุ๊บะไรเปรย้เป็นเท่าไร่บนเอออันนี้คือซีโอมาดิก่อนมาดิข้ามาดินำเมาดิ เขาเต็มห้องคนในมนะมามีแต่เพ <okay, okay uh ็สก right? ัยเรื่องเพ็เ่างานทองายเนี่ยเกิดการขาดหายความใส่เขาไปเับนั้นด้เขา่เอมือเนาะฟังใราเกิดขึ้นแม่เหลนึ่งเฟนใสายวันเ่เฟนใสายปกติรายยงขึ้นได้ไปดลอยไม่รอกอันนี้คือพลังงานหรอายหนึ่งวันหนึ่งแด่แปดรอยแต่ถามว่ามันเกิดการประสุโอพีพี่ยัง่างในส่วนของการนำสคนใส่บริษัทเข้าสมบอกไดปดอยนี สกายเพื่อมีหนึ่งพันแดสิบสี่ดีกว่านึงสมเด็พวกที่เห็นจะตดรัสใจได้คอมพิวเตอร์ก็เดาตัวไปนหน่อยมังตัวนี้หักตามหมื่นเขาโอนยื่ไหนแต่พันบารีแม่จบตัวนี้ไปเบอร์ต้องดขวามตืนเลยด้อนนี้บอันนี้คือมึงขาดซีโอไปเฉยหเป็นซีโอไปเนยหาไหมอถามว่าม่นอ้าส่นจะไไหนเต็มหม่อ ใส่กันมาหาเซนชัยไปหัวมหาไปจับกูทำผังไม่ได้เรยอะสี่พันน่ะอันนี้คือหมวดมึงมันโอนไหนบอกแตบพโอนไหนแต่ว่าแม่ไปเบิกคือคอร์เตอร์พิเศษอีห้าพันบาทต่างหกดีไปได้หนึ่งเป็นยั่งไก่เป็นคณะเป็นแบบเพอมันมีผลเหือดตรงนึ่งตรงนี้ครับว่อยากเอาเงินตรงนี้บ่ต้องไม่ยกเลยดาว เหตุกิดตามเปิดข่อยไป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 ไิดภัาด่อยเองเออเขาก็บอกไปเขาไม่ไปยังไนอินตัวนี่คือเอาไงก็ตรงเนอทางท่านก็ได้เขาอยาาไปก็เอาไก็เาส่วนอ่าเอียังได้เห็นดีท่านนี่เอาเไหนเขาป็เไปก็เลยสวนออไดนี่น้เขาพ่อนเขาพยมไกเาก็เอ่วนว่าเออั้เนเร่านเอา่ไหนเ้าพมไปกเป็นอปง็นี่นเอาเ่อหายมากเส่ได้เห็นดมานีเื่ไหนเขายมไก็เไปกาเอาย มันจบทางเขาหายเป็นล่อก็เรียกว่าม,มาหายเท่าดีใครจะบอกอ่ะไปสิบันมรรุนมือนี้ OPP ใช่นากสิบแฟรนไชส์แม่เขาลนะ่ะเอ้ยขวานักสิแฟร,รแนไชส์โอ่งีเมีย, 8, ยัาคูบูแปดพันไนอน H e, ้อยางไงบอกให่เขาเงินพิเศษอีกเบอร์ตู้ข้างล่างอีกหนึ่งหมื่น,น,นขาล่ว เพราะว่าน yes. ี ri, ่ก็นท mm ี hmm. i, uh, ain, yes. thế, ่พ right. ิษสงไสจังอยู่เนนัทงเที่ยวงบของบริษัทอีกพอดีเราคนเราซีหาหน่อยคนต่อมันัาอะมันใหญ่เลยก่อตัวหาปี่เขาปิขนาดพี่ยัดนาะใช้ถ้าเเสียเพื่อส่งใส้ก็เสีาเมื่อนานท้าร้อนประเทศไฟงบริษัทอแล้วบริษัทแข็งแข็งแข็งขงองสื่อกาชากมันบอมสื่อกาชาดตัวด่วนมาฟังสายสื่อหาซิแสายรวบไปไม่ถูกคนฟังเ่าหาซเม่นบ้านมันสี่หมื่นจากคอมพิวเตอร์ดีบอ แต่มาแล,ล้วงานปพ๊บมมืออ่นเชร้าแม่ว่าปิดขึ้จะขอเติร์ตอีกฟรีอีกห้าหมื่นบาทตัดเลยอนันนี้คือขึ้นในถังอันนี้ขึ้นคาตำแหน่ง C E O ฉะนั้นเป็นงานจะให้มาเป็น C E O เป็นห้องนี่คือเหตุผลคือเหตุผลที่ขึ้นจะได้อีกกองนึงฉะนั้นโมเมนไพ่กับสิเ,<อ>เป็นได้ไม,<อ>มาต่ำมา้งใจแล้วงนน่ากับจอมลีกเนาะไม่เหลวจอมลีกเออ พอมาหาที่เฟนไส์ใส่นวันน่งมันโมเมนต์มาเข้าอันซื้อร่วมกันบดมันจะนะนะเกิดขึ้นมาไมนี่ถขาใส่6.3กทีสามสามเท่าไ้นหามื่นพระานกอไรเรืคาซิโออหกหมื่นขาดโมเนนต์ส้มฝาใช่ไหมเออเอาเา้าแต่ถามมเมนซีโอบมเนไนนพีหน่งสองหางตัวชีฝาเน,น,นี่ยมันจะตัดมดใครจะบอกปยหงจะแหกออกเสียเนยทย่บอกยำยำยนี่ เป็นยังไงนึกเป็นยังไงนึพอนงตัวนี้มันมีนึ่งสนับสนุนหยแต่ว่าถาม่าพี่นี่จะเอาใส่ความัาษมาจใจเนยังไงแม่คิอไอแพสเขาบอกวาที่มีแต่ตัวนี้หายใครก่ไแต่ว่าตัวนี้เกี่ยวจับอไรที่ปากเลยโอเค่าม้าเขึ้นมาทันทีเพราะว่าบอกฮานะนี่คือแต่ว่าถ้างนูนีอต้งพันธุงเียนในการปั่นแต่ว่ามัไม่เหี้ยนนัเขาสะปั่นเหมืนกัแต่ว่าหอกห้อนี่ยุดดีเป็นอย่งเพราะว่า มือนีเขาไปอือหมอไปยืนปีาเนี่ยเขาเพื่อไงเขาเพื่อว่าเขาเป็นรุ่นแรกในปีนี้แต่๋ยถามพ่อมาเดี๋ยวเออปีหน้าไปก็ใครเป็นที่ใจเชี่ยได้ที่เขาบอกว่าเดรุ่นต่อไปมันก็เป็นขอก่อไปเพรอยากให้เขาได้ดีแล้ววุ้งพ่อปั่นอะเนี่ราชันอื่นมันมีน้ำตาลมันมีแต่แพร่ใส่ว่าหากันจบเลยดิเไอ้ใดต้องอะไรบู้บู้อะไรไปจัาแต่ไอ้เนี่มันมีเงืนพิเศษตำแหน่งที่เ้างกาลังวยเป็นผู้นำกันผู้นำอยู่ในมีเงืนข่าตำแหน่ง ดีบ่โอเคเนาะเป็นจะรวยใช่ไหมใครนี่อ่ะนี่แหละเราไว่ได้ร้องเพนี่มันโกหกอะไรซึ่จะพาเราพวกเงียบก่อนเลเข้าปั่นกันไนีพื่อมันจะคอยเป็นขันเป็นขันไปรอเขาจะกล่าวไปเรื่ไปแบบนี้เง่ขึ้นหง่ขึ้นแบบนี้ออเขาเชฟไปเรื่อยๆมันอวไสุดยอยมืออื่นได้มันเป็นขันกรต่อนเขาจะลงเทพนี่เสียสีแดงับมบเป็นบึตรพ่มีเสือติบมันลงไหนเจนน้อยอมสัดคนสิตใ ใะทักไปเลเออนี่แหละอนนีายไปลยวยนี่นเนะนี่ยมีายแบบนีเขาสิลมกันไปขาดเป็นขัดนะ้ำอะครับอันนี้หรามีงานในดแบบเขาเชื่อมในแบบในเกเรือเย,อเ,ย,อเ,ยอเ,เรื่อยถ้าอดยอุ่งนี่ที่ลูกเคยสาดพามาแล้ออลังการนี่คือสีเที่ยวกำลังจะเดินส้นทางไป ทุกอย่างเท่ารังสันรัศการเป็นคมจินไปทุกอยานี่ค so <Yes. S 1> ือเราเอาน้ำเป้นตามนี่แหละอันนี้คือเรื่องเล่าอย่างฝาไบเนาะไปทุกทัานน้ำเองขึ้นมากไปเหล่ากดนดเออดึงขึ้นไปตอนนี้คูณได้อยู่ขายได้คือเบอรนออรเดีวกกันนึ่งๆตสองสองสามสามหกหกห้ามาเห็นแต่กระไาษนั่นเ้งมันเหลืของเขาเ้าตอวนี้เร่องีก่อน่จ่าตวนี้คือเากตามเัวไรเสียเนอะม่มีอะไรเสียมืกี้ก็คในต๊ะตัวไาเสียเข้าไปเนี่ย

ก็คือระบุก็คือแผนเราตักส่วงบ่แม่นยกนกอันนี้หาสวงอะไรเ้เอาแม้สนใจตักส่วงไมบกันบังกําลังอินกานัง้ได้ได้โอ้โหนใจใจแทนใจยู่งระบบกับสามสามส่วนสามระบบกับสามส่วนแม่บอ สามลส่งนอสามโกสั่วสามัสามโลกโนไรบันายอาทิตย์ายเดือนช่ที่หนึ่ง m ช่วที่สอง m ช่วที่สามพีขคือคณะ รุปเด้อถ้าเฮ็ดสาระบบเ้อก็หไซสสาระบบเข้ามาสามพงเก่งเกยิบพุงไปสามพุงเออเ้อเกยิบยิบพงไปสามพงถาวสามระบบแหลกที่นี่อะไรคุนเฮ็ดจังไหคอยสิเป็นซีโอซีโม่นคืออาจารย์พงเบ่าเนาะโมเมเราบดนรู้ว่าซีโอต้องเป้าเก่งเฮ็ดเป็นมันกุญแจบอแม่ พามีรถที่หนึ่งสองพามีรถที่หนึ่งสองขอทำเป็นเองขอทำความถนัดของเขาชิคเขาชนะเที่ยวอย่างเป็นนอกคืออาจารย์ทุกเคยบอกอยู่ตลอดทางวารายทางต่างๆการเพชรยังอยังแข่งกับคนอื่นแข่งกับเจ้าของโอเคบปล่เจ้าของนะอยากไห้เพชแบบนัได้นัวเฮชรเฮชรอบากได้ สำคัญการตัดสินสินใจเพราะว่าเฮาเป็นรุนและและพี่นี่จะปั้กกนอเอาคนที่ใจมากกว่แม่ร้องเอาคนที่ใจใจมาก,ก่อนแมร้องไม่นด้กี่ขวบคิดอยู่คือวันนี้คือวันนี้กี่ขวบกิ๊กอยู่อาจารย์ผ่งพละพนันพายกี่เขียนพนันเด็กเขียนยกมือเ <c oughs> ขียนมาอยากเป็น ผู้สวยหรืออยากเป็นห้องซี o โอหอดเท่าแมนรอบหอกไปตามระบบอาเซนเอาตามที่ใจมากก่อนเอ่อใจมากกว่าเขียนเนาะอาเซนแล้วไอบอกว่าด่ดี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 ดเก็ <Ciệm> ờ, không bạn. Ừ. Bạn ơi, bạn à. Từ gara tàu. Ừ gì. ये ना स्वरूप स्वरूप ये ना स्वरूप है ये คุณนายคุณนายมีนีอยู่สามาอายคุณหมายอะไนคุณโอเคนี่แหละสามโอเคคุณนานเริ่มชิ้นร้ยโอเคโอเคขามาก่อนขามาถ่ายไม่ไมองเสียไเลยานู้นางน้นข้างนู้นข้างน้อย่างแรกเขาเริ่มข้านที่บอก่าเขาใหญเนาะว้า ไปไปไปตัวนี้ส่วนนี้เ้ามูอยู่ว่าการจะเป็นชนะทีหนึ่งซองหางองเยียนตามระบบเนาะแต่ว่าเขาเป็นคนที่จบดีเอาทีการสมัครใจก่อนเนาะสมัครใจก่อกว่าให้เขาเคลียรซื้อเนาะซื้อของเขาของพวกเขานี่แหละประกอบเส้นนี้ถามาเอาอยากเป็นอาตั้งความอยากเป็นเนอะความสมัครใจเนาะอยากเป็นห้องซีอีโอติดมองห้องซีอีโอนี้อยากเป็นผู้ช่วยห้องซีอีโ เันมองปุชวยาแจบว่าันนี้บันนี้เด้อโต้นตาล่างรุมนี้คนที่เฮาพานำพามาหาพรที่แนนํำตุ้มมีไผแนหที่พามามาดีแหลเก็เขียนใส่ไหเขียนใส่มเนใ่ไหมเขียนใ่มเขียนเขียน ด้วยได้สิกับคอมกันกังไฟกังไฟน้ำมากพอใจเนาะสรุปแบไม่ดีเนอยากเอาความตัดสินใจกันแล้วคือสิไประกาศส่งสีเลยเขียนเขียนนีล้เขียนนีเขียนแบบส่เอ้เขียนดเเอาไปกนหอนจาเป็นีห้วร์์มอกรให้ประกาศได้หรอ

เบอกเขาใจทำเลยเร้อเรื uh. can, uh, like, uh ่อกันเขียนวิดญิลอ้ต้องที่เดียวเนีุ้เขียนเขียนสีออกมาใจมก่นีอ่ะท่าอนหรือว่าช่วยดิแต่เพิ่จะไปอย่แเอเอาเลยบรเนี่ยอา้เปอนสุดยันันลุกยอดได้พาแบบ ความมเ้เป็นห้องหรือเป็นเป็นบชวยทามาเด้อทาเด้อการที่เป็นห้องมาเป็นูุชวยด่นะ โอเคเนาะทางเด้อทางเด้อหางเด้อการนั้นใเขียรนี่ยเป็นห้อเป็นผู้ช่วยเด้อจุดประสงค์เนี่ยหนึเท่าพ่อทีจะขับเคือระบบบอบเนี่ยเกียรหลากสีไปตามระบบพี่หนึ่งสองระบบเกียส่วนไห้เทาพ่อเทาท่านเทากับชิ้นนำพาคนสอเงีย สามเขาก็อยากเป็นซีอีโอซีอีโออ่า้ด้เรอซีอีโอจะเป็นเป็นซีอีโอะเนาะอันอื่นก็ต้องสงสัยพี่จเชื่อมาลเงี้ยมันดีเอาเลยเขียนนาะไม่นอาสองเลยที่สามเป็นไ้เขาเป็นซีอโออะไรเนาะเอาซีีโอขนะเนา้นสวยอย่างน